เมื่อมีน้ำมาดันตัวใบพายนะครับ เห็นไหมครับรีเลย์ก็จะทำงาน ก็คือเราจะเอาหน้า contact ของ Flow Switch นะครับ ในการมาสั่งให้ตัวรีเลย์ทำงาน แล้วเราจะเอาหน้า contact ของรีเลย์นะครับไปต่อใช้งาน สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งาน Flow Switch ไฟแรงดันต่ำ 24 โวลต์ DC ป้องกันปั๊มน้ำ Run Dry หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น switching นะครับแปลงไฟเป็น 24 โวลต์ DC นะครับ เบรกเกอร์ magnetic timer รีเลย์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น push button switch นะครับ start stop flow switch นะครับ เรามาดูวงจรการต่อใช้งานกันก่อนนะครับ วงจรก็จะมีด้วยกัน 2 ชุดนะครับ ไฟ AC และก็ไฟ DC นะครับ เรามาดูไฟ AC กันก่อนนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น ลายนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็น neutral นะครับ สายลายนะครับก็จะมาเข้า push button นะครับ ปุ่มกด start นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จะมาเข้าปุ่มกด start หน้า Contact NO นะครับ ออกจากปุ่มกด start นะครับ ก็จะมาเข้าปุ่มกด stop นะครับ ก็จะเป็นหน้า Contact NC นะครับ ออกจากปุ่มกด stop นะครับ ก็จะมาเข้า Contact ของ Timer นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น Contact ของ Timer นะครับ ก็จะใช้หน้า Contact NC นะครับ จะใช้หมายเลข 9 นะครับ เข้าหมายเลข 9 ออกหมายเลข 1 นะครับ ออกจาก Contact ของ Timer นะครับ หมายเลข 1 นะครับ ก็จะมาเข้า คอยของ Magnetic นะครับ จะมาเข้าที่ A1 นะครับ แล้วก็จะออกที่ A2 นะครับ A2 จุดนี้นะครับ ก็จะเป็น สาย neutral นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Magnetic Contactor นะครับ ทีนี้นะครับเราจะให้ Magnetic นะครับค้างสถานะการทำงานนะครับ หรือให้ปั๊มน้ำทำงานตลอดเวลานะครับ เราก็จะเอาหน้า Contact ของ Magnetic นะครับ จะมาคร่อมสวิตช์ Start นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ หน้า contact ของ Magnetic นะครับเราจะใช้หน้า contact เป็นหน้า contact NO นะครับก็คือหมายเลข 13 และหมายเลข 14 นะครับ หมายเลข 13 นะครับก็จะมาเข้า บนสวิตช์สตาร์ทนะครับ ส่วนหมายเลข 14 นะครับ ก็จะมาเข้า ล่างสวิตช์สตาร์ทนะครับแบบนี้นะครับก็คือเอาหน้า contact ของ Magnetic นะครับก็คือตัวนี้นะครับหน้า contact NO นะครับหมายเลข 13 และ 14 มาต่อคร่อมสวิตช์สตาร์ทเพื่อให้ magnetic ค้างสถานะการทำงานนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น Magnetic Contactor นะครับ จ่ายไฟให้ timer นะครับก็คือจุดนี้นะครับจะเป็น timer Magnetic ทำงาน timer ก็จะทำงาน เมื่อ timer นับเวลานะครับก็จะตัดการทำงานของ Magnetic นะครับ Flow Switch ก็จะมาทำงานแทน Contact ของ timer นะครับก็คือจุดนี้นะครับ Timer ก็จะใช้หมายเลข 13 นะครับ และหมายเลข 14 นะครับ หมายเลข 13 นะครับของ coil timer นะครับก็จะมาเข้าที่ A1 นะครับก็คือจุดนี้นะครับ ระหว่างหมายเลข 1 และ A1 ก็คือจุดนี้นะครับ ส่วน 14 นะครับก็จะเป็น สาย neutral นะครับ กดปุ่ม Start Magnetic ทำงาน Timer ทำงาน Timer ก็จะนับเวลาแล้วก็จะตัดการทำงานของ Magnetic นะครับจุดนี้นะครับก็จะเปลี่ยนสถานะการทำงานจาก NC ก็จะเป็น NO นะครับ ทีนี้เราจะให้ Magnetic ทำงาน หลังจาก Timer ตัดการทำงานนะครับเราก็จะเอาหน้า Contact ของ Relay นะครับมาต่อคร่อม Contact ของ Timer นะครับ Contact ของ Relay ตัวนี้นะครับจะเป็น Contact ของ Flow Switch นะครับเดี๋ยวเราไปดูการต่อวงจรการใช้งานของ ไฟ DC กันก่อนนะครับก็คือจุดนี้นะครับจะเป็นไฟ DC ข้างบนก็จะเป็นบวกนะครับส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นลบนะครับ บวกนะครับ ก็จะมาเข้า Flow Switch นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น Flow Switch นะครับก็จะใช้หน้า Contact NO นะครับ จะมาเข้าหมายเลข1นะครับของ Flow Switch แล้วก็ออกหมายเลข2 ออกจากหมายเลข2นะครับของ Flow Switch นะครับก็จะมาเข้า คอยของรีเลย์นะครับ คือจุดนี้นะครับเป็นคอยของรีเลย์ ก็บวกนะครับก็จะมาเข้าหมายเลข14นะครับ แล้วก็จะออกหมายเลข13นะครับหมายเลข13นี่ก็จะเป็นขั้วลบนะครับ จุดนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นคอยของรีเลย์ แบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะเอาหน้า contact ของรีเลย์นะครับ มาต่อคอม contact ของ timer นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ flow switch นะครับเราใช้งานเป็นไฟ DC อยู่นะครับก็คือไฟแรงดันต่ำนะครับ จุดนี้นะครับ จะเป็น contact ของรีเลย์นะครับ เราจะใช้หน้า contact NO นะครับ เราจะใช้หน้า contact หมายเลข5นะครับ และหมายเลข9เราก็จะมาต่อคอม contact ของ timer นะครับหมายเลข5ก็จะมาเข้าบน contact ของ timer ก็คือจุดนี้นะครับส่วนหมายเลข9นะครับ ก็จะมาเข้าล่าง contact ของ timer นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับจะเข้าจุดนี้จุดนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าสาย ต่อถึงกันนะครับจุดนี้ก็จะเป็นรีเลย์นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม start นะครับ magnetic ก็จะทำงาน timer ก็จะทำงานนะครับ น้ำก็จะมาดันตัว flow switch นะครับจุดนี้นะครับน้ำก็จะมาดัน flow switch หน้า contact ชุดนี้นะครับก็จะต่อการทำงานรีเลย์ก็จะทำงาน หน้า contact relay ชุดนี้นะครับก็จะต่อการทำงานนะครับก็จะเปลี่ยนหน้า contact นะครับจาก NO ก็จะเปลี่ยนเป็น NC นะครับก็จะต่อการทำงาน ให้ magnetic นะครับ timer ก็จะนับเวลาแล้วก็จะตัดการทำงานชุดนี้นะครับ จะตัดการทำงาน flow switch ก็จะต่อการทำงานแทนนะครับ มาให้ปั๊มน้ำทำงาน ตลอดเวลานะครับ หากปั๊มน้ำทำงานนะครับไม่มีน้ำมาดันตัว flow switch นะครับ ชุดนี้นะครับก็จะไม่ต่อการทำงานนะครับ magnetic ก็จะไม่ทำงานนะครับปั๊มน้ำก็จะไม่ทำงานนะครับ กดปุ่ม start magnetic ทำงาน timer ทำงาน แต่ไม่มีน้ำมาดันตัว flow switch นะครับ timer ก็จะนับเวลาตัดการทำงานของ magnetic นะครับเอามาต่อวงจรใช้งานจริงกันเลยนะครับ สายลายนะครับที่ออกจากเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าปุ่มกด start นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น สายลาย ก็จะมาเข้าปุ่มกด Start นะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ ปุ่มกดสีเขียวจะเป็นหน้า Contact NO นะครับ ออกจากปุ่มกด Start นะครับ ก็จะมาเข้าปุ่มกด Stop นะครับ ก็จะเป็นหน้า Contact NC นะครับ ปุ่มกด Stop ครับ ออกจากปุ่มกด Start ก็จะมาเข้าปุ่มกด Stop นะครับ ก็จะเข้าหน้า Contact NC นะครับ เขียว Start แดง Stop นะครับ ออกจาก ปุ่มกด Stop นะครับ ก็จะมาเข้า Contact ของ Timer นะครับ คือจุดนี้นะครับ ก็จะมาเข้าหมายเลข 9 นะครับ Contact ของ Timer จุดนี้นะครับ ปุ่มกด Stop ก็จะมาเข้า Contact ของ Timer นะครับ หมายเลข 9 ก็คือจุดนี้นะครับ หมายเลข 9 ก็จะเป็นหน้า Contact NC นะครับ ก็คือต่อถึงกันนะครับ เมื่อจ่ายไฟให้ Timer นะครับ หน้า Contact ก็จะเปลี่ยนสถานะการทำงานหรือตัดการทำงานของ หน้า Contact นะครับ เข้าหมายเลข 9 นะครับ แล้วก็จะออกหมายเลข 1 นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น หมายเลข 1 นะครับ ออกจาก Contact ของ Timer นะครับ หมายเลข 1 นะครับ ก็จะมาเข้า A1 นะครับของ Magnetic นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น A1 นะครับ เดี๋ยวสายนิวตันนะครับ เราค่อยต่อพร้อมกับ timer นะครับ จุดนี้นะครับ ทีนี้เราจะให้ Magnetic นะครับค้างสถานะการทำงานนะครับ เราก็จะเอาหน้า Contact ของ Magnetic นะครับ หน้า Contact NO นะครับ มาคร่อม ปุ่มกด Start นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ 13 นะครับ 13 นะครับ ก็จะมาเข้า บนปุ่มกด Start นะครับ ก็คือจุดนี้ ส่วนหมายเลข 14 นะครับ ของ Contact ของ Magnetic นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ก็จะมาเข้าล่าง ปุ่มกด Start นะครับ คือจุดนี้นะครับล่างปุ่มกดสตาร์ท แบบนี้นะครับ จุดนี้นะครับ timer นะครับก็จะทำงานพร้อมกับ magnetic นะครับ เราจะเอา A1 นะครับจาก magnetic นะครับ มาต่อเข้าหมายเลข13นะครับของ timer นะครับก็คือคอยของ timer นะครับ หมายเลข13นะครับก็คือจุดนี้นะครับ หมายเลข13ของ timer ก็จะมาเข้า A1 ของ magnetic นะครับ คือจุดนี้นะครับ ก็คือจัดทำงาน พร้อมกันนะครับ ทีนี้เรามาจ่าย สาย neutral นะครับให้กับ magnetic และ timer กันนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับสาย neutral นะครับที่ออกจากเบรกเกอร์นะครับ ก็จะมาเข้าที่ A2 นะครับของ magnetic แล้วก็จะต่อจาก A2 นะครับของ magnetic นะครับก็จะมาเข้า หมายเลข14นะครับของ timer จุดนี้นะครับหมายเลข14ทีนี้เรามาต่อชุดไฟ DC กันก่อนนะครับ เราก็จะจ่ายไฟนะครับให้กับตัว switching นะครับ line และก็ neutral นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น neutral นะครับ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นลายนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นลายด้านขวาก็จะเป็น neutral นะครับ เราก็มาจ่ายให้ตัว switching นะครับสีน้ำตาล ก็จะเป็นลาย ส่วนสีน้ำเงินนะครับก็จะเป็น neutral นะครับ ทีนี้เราจะเอาไฟจาก switching นะครับไปต่อใช้งานกับ flow switch นะครับ ก็คือคู่บวกนะครับ คู่บวก ของ switching นะครับ จุดนี้นะครับคู่บวกของ switching ก็จะมาเข้า contact ของ flow switch นะครับก็จะมาเข้าหน้า contact NO นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับจะเป็นหน้า contact ของ switching นะครับ ก็จะมาเข้าหมายเลข1นะครับ ออกหมายเลข2นะครับ จะใช้หน้า contact NO นะครับจุดนี้ก็คือหมายเลข1ก็จะมาเข้า คอยของรีเลย์นะครับ จุดนี้นะครับก็จะมาเข้าคอยของรีเลย์นะครับก็จะมาเข้าหมายเลข14นะครับ14นะครับก็จะเป็นบวก13ก็จะเป็นลบนะครับ ก็จะมาเข้าหมายเลข14แล้วก็ออกหมายเลข13นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นหมายเลข13 13นะครับตัวนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับก็จะไปเข้าที่ switching นะครับ คือแบบนี้นะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นไฟแรงดันต่ำนะครับสำหรับตัว Flow Switch นะครับ ทีนี้เราจะเอาหน้า contact นะครับ ไปต่อใช้งานนะครับ ก็คือเราจะเอาหน้า contact ของรีเลย์ตัวนี้นะครับ หลักการทำงานนะครับ เมื่อ มีน้ำมาดันใบพายตัวนี้นะครับ รีเลย์ก็จะทำงาน เราก็จะเอาหน้า contact ของรีเลย์นะครับ ไปต่อใช้งานนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ หน้า contact ของรีเลย์นะครับ เราจะใช้หน้า contact NO นะครับ หมายเลข5และหมายเลข9นะครับ ก็จะมาคร่อม contact ของ timer นะครับ คือจุดนี้นะครับ contact ของรีเลย์ ก็จะมาคร่อม contact ของ timer นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ ส่วนข้างบนนะครับ หมายเลข5นะครับ ก็จะมาคร่อม บน contact ของ timer นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ จุดนี้นะครับ on breaker นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักการทำงานของ flow switch กันก่อนนะครับ เมื่อมีน้ำมาดันตัวใบพายนะครับ เห็นไหมครับรีเลย์ก็จะทำงาน ก็คือเราจะเอาหน้า contact ของ flow switch นะครับ ในการมาสั่งให้ตัวรีเลย์ทำงาน แล้วเราจะเอาหน้า contact ของ รีเลย์นะครับ ไปต่อใช้งานในวงจร หลักนะครับ ก็คือวงจรไฟ 220 โวลต์นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น 24 โวลต์ DC นะครับ เห็นไหมครับ magnetic ทำงาน ปั๊มน้ำทำงาน น้ำก็จะมาดันตัวใบพาย แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ชุดนี้นะครับ timer นะครับ ก็จะตัดการทำงานนะครับ ชุดนี้ก็จะตัดการทำงาน รีเลย์ชุดนี้นะครับ ก็จะต่อการทำงานแทนนะครับ ชุดนี้ก็จะต่อการทำงานแทน ปั๊มน้ำก็จะทำงานตลอดเวลานะครับ ทีนี้หากเกิดกรณีนะครับ ปั๊มน้ำทำงานแล้วดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับ ก็จะไม่มีน้ำมาดันตัว ใบพายตัวนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ถ้าไม่มีน้ำมาดันตัวใบพายนะครับ ตัวใบพายนะครับ ก็จะตัดการทำงานของ magnetic และปั๊มน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ ปั๊มน้ำทำงาน แต่ไม่สามารถดูดน้ำขึ้นนะครับ ก็จะไม่มีน้ำมาดันตัวใบพาย timer ก็จะตัดการทำงานของปั๊มน้ำโดยอัตโนมัตินะครับ สตาร์ท ปั๊มน้ำทำงาน น้ำก็จะมาดันใบพาย แบบนี้นะครับ ถ้าน้ำมาดันใบพายนะครับ magnetic และปั๊มน้ำก็จะทำงานตลอดเวลานะครับ ถ้าหากเกิดกรณีนะครับ ปั๊มน้ำทำงานไปแล้วนะครับ ไม่สามารถดูดน้ำขึ้นมานะครับ ก็จะไม่มีน้ำมาดันตัวใบพายนะครับ ก็จะตัดการทำงานของวงจรนะครับ ก็คือป้องกันปั๊มน้ำ run dry นั่นเองนะครับ ปั๊มทำงานแต่ไม่สามารถดูดน้ำมาดันตัวใบพาย timer ก็จะตัดการทำงานของวงจรโดย อัตโนมัตินะครับ ก็คือป้องกันปั๊มน้ำ run dry นั่นเองนะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ